มาอีกแล้วกะสี่ขาเช้านี้ครับผมวันนี้พาท่านผู้ชมมาพบกับมะหมาสี่ขาอีกตามเคย <laughs> เปิดน้ำไว้ให้นะพี่น้องนะ <laughs> อากาศมันร้อนนะครับ ช่วงนี้อย่าให้น้องหมาขาดน้ำกันเด้อค่ะเด้อ เตรียมน้ำเตรียมท่าไว้ให้เขาพร้อม หาลังโตกันล่องเล่นตูมเลยแหละพี่น้อง <laughs> สุดยอดสุดยอด อียูพุ่นละลูกพี่เพิ่น <laughs> เห็นลูกพี่เพิ่นว่า ไอ้เต้าอ้วนไอ้บอกเต้าอ้วนมันปะเลาะเป็นเด้พี่น้อง <laughs> มันปะเลาะลูกพี่มันเป็นนะ เพราะว่ามัน <laughs> เห็นปะ ปะเลาะลูกพี่เด้ปะเลาะพ่อดิละ <laughs> You love me you love me พุ่นเหลียวเห็นปะ นั่น เห็นไหม <laughs> มาย่ำก็ปล่อยลงมาย่ำที่เล่นกับพ่อใจพ่ออุ้ม เยี่ยงเป่ากัน อยู่ทั้งหนาว <laughs> อังเปามามาสี่ขาเห็นปะ มาก็มีความอิจฉากันคือคนเด้พี่น้อง <laughs> เปา เปาเปา อังเปา อังเปากับแพนด้า คุณ <laughs> มวนกุ๊บ สุดยอดกับบรรยากาศ ติ้วติ้วไปเบิ่งไกลๆกันเลยพี่น้อง เขาทำอะไรกันมาหมาสี่ขาเขาทำอะไรกัน น้องดำนอนแต่หัววันเลย นอนแต่เช้าเลย หยอกกันบัดนี้ <laughs> หยอกกันครับหยอกกันครับ อ้วน ติ้วติ้วติ้ว บักเต่าอ้วนเอาเต่าอ้วนดูใกล้ๆอ้วนครับ เต่าอ้วน จิ๊ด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 แม่หมาแม่หมาปลอม ชุดยอดชุดยอดฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีจ้า